สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราใช้คำว่าอะลุ่มอล่วยกับอะไรบ้างในชีวิต แน่นอนนะครับ หากชีวิตไม่มีคำนี้ เราเองจะติดอยู่กับความไม่ได้ดังใจเสมอ ผมทบทวนจากตัวเองนะครับว่าเรื่องที่ผมไม่ยอมอะลุ่มอล่วยนั้นมักจะเป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบ แต่เรื่องที่ผมชอบ ผมก็จะยอมให้ คำถามสำหรับผมในเช้าวันนี้คือ แล้วเรื่องที่พระเจ้าไม่ชอบ เรายอมอะลุ่มอล่วยให้สิ่งนั้นไหม พระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 15 ข้อ 9 ถึง 15 ได้บันทึกเรื่องราวของอาสาที่ขึ้นมารับช่วงต่อจากอาบียัม ชีวิตของเขาไม่อะลุ่มอล่วยให้กับความบาป และสิ่งนี้ทำให้เขาเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะครับ พระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 15 ข้อ 11 อาสาทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์เหมือนอย่างดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ เรามาดูกันว่าอาสาทำอะไรบ้าง อาสากวาดล้างเทวสถานที่นมัสการด้วยการร่วมเพศที่พระเจ้าเกลียดชัง เขารื้อถอนรูปเคารพทั้งหมด อาสาถอดมาอาคาหรือคุณย่าของเขาคือพระมเหสีของเรโหโบอัมจากตำแหน่ง เพราะเธอสร้างรูปเคารพที่น่าเกลียดชังเพื่อพระอาเชรา และเขาทำลายโดยเผารูปเคารพของพระนางทิ้ง พี่น้องครับ แม้ว่าปูชนียสถานต่างๆยังไม่ถูกทำลาย แต่ในข้อ 14 ได้บันทึกว่าหัวใจของอาสาก็ภักดีต่อพระยาเวห์ตลอดชีวิตของเขา พี่น้องครับ ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายครับ ที่จะไม่อะลุ่มอล่วยให้กับครอบครัวของตัวเอง แต่อาสาก็กล้าหาญที่จะยืนหยัดอยู่บนสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยมากกว่าที่จะยอมไปเพื่อคนใกล้ชิดหรือคนที่มีบุญคุณกับเรานะครับ พระธรรมกาลาเทียบทที่ 1 ข้อ 10 บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์หรือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือ ถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระคริสต์ พี่น้องครับ ขอให้เราเองจะเรียนรู้ในเรื่องนี้ และยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ให้หัวใจของเราภักดีอยู่ในพระเจ้าเท่านั้น พี่น้องครับ ขอให้เรายอมอะลุ่มอล่วยกับบางเรื่องบ้าง แต่ไม่ใช่กับเรื่องที่พระเจ้าไม่พอพระทัยหรือความบาป พี่น้องครับ ให้เราใช้เวลากับพระเจ้าของพระเจ้า แต่ขอพระวิญญาณของพระองค์นำให้เรารู้และเข้าใจพระทัยของพระเจ้า เพื่อเราจะติดตามความต้องการนั้น และยืนอยู่บนความถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเหมือนอาสานะครับ ขอพระเจ้าเมตตานำเราทุกคน พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอสรรเสริญและนมัสการพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสมควรในการสรรเสริญ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับตัวอย่างในวันนี้คืออาสาที่เขากล้าหาญที่ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องตามสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่หัวใจเราจะกล้าหาญอย่างนั้นเช่นกัน ขอพระวิญญาณของพระองค์จะนำให้เราเข้าถึงหัวใจของพระองค์ที่จะรู้ว่าอะไรคือพระทัยหรือความต้องการของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตา ที่จะไม่อะลุ่มอล่วยให้กับบาปเล็กๆแต่ขอทรงโปรดนำให้สันติสุขในพระองค์ที่บางเรื่องที่เรายอมได้เราก็ยอม ขอทรงโปรดนำด้วยพระเจ้าค่ะแต่เรื่องที่เป็นความบาปที่พระองค์ไม่ชอบเราจะไม่ยอมแต่ขอสติปัญญาที่มาจากพระองค์ในการจัดการเรื่องนั้นเราจะใช้วิธีการของพระองค์ไม่ใช่ใช้วิธีการของเราเองขอพระเจ้าเมตตาที่ชีวิตเราจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์เสมอขอทรงโปรดนำด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ